สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ สำหรับวันนี้มากับ นะครับ เลขวิ่ง ทู in วัน นะครับ ทู in วัน ณ ที่นี้หมายถึงคลิปเดียวนะครับในสองสูตรนะครับ ประจำงวดวันที่สองเดือนห้าปีสองห้าห้าเก้านะครับ แน่นอนครับหวยฟรี YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ผมจะนำเสนอนะครับสูตรดีๆตัวเลขดีๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้เลขวิ่งนะครับ ทู in วัน นะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับ ว่าตัวเลขในงวดนี้นั้น มีตัวไหนบ้างนะครับ สูตร A นะครับ เลขวิ่งสูตร A นะครับประจำงวดวันที่สองเดือนห้าปีสองห้าห้าเก้านะครับ คำนวณมาได้สามกับสองนะครับสองตัวนี้จะมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับตามสถิติแล้วยังเดินดีอยู่นะครับ ก็ลองติดตามผลงานกันดูนะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่นำเสนอเลขวิ่ง อย่าง เป็นทางการนะครับ ก็ฝากติดตามดูกันแล้วกันนะครับสำหรับผลงานนะครับ ทั้งสูตร A และสูตร B นะครับลองจดสถิติกันดูนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เลขวิ่งนะครับทางช่องนี้นะครับ สูตร A สามกับสองนะครับ มาหนึ่งถึงสองตัวก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ มาดูสูตร B นะครับสูตร B งวดที่สองเดือนห้าปีสองห้าห้าเก้านะครับสูตร B นะครับ เลขที่คำนวณออกมาได้สองตัวนะครับเลขวิ่ง เด่นวิ่งก็จะเป็นห้านะครับ กับหก ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่มานำเสนอนะครับ ในวิดีโอเลขวิ่ง ทู in วัน นะครับยังไงก็ลองติดตามผลงานกันดูกันแล้วกันนะครับ งวดนี้เข้านะครับงวดต่อๆไปผมก็จะนำเสนอ ในลักษณะนี้นะครับเป็นเลขวิ่ง ทู in วัน นะครับ ให้พี่น้องสมาชิกนะครับตลอดจนพี่น้องนักเสี่ยงโชคนะครับ ที่หาตัวเลขนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวเลขเข้าเลขเด่นเข้าเลขวิ่งเข้านะครับหรือว่าเลขสองตัวเข้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ หวยฟรี YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ทู in วัน ก็ฝากไว้พิจารณาแต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานกันดูกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เลขดีหวยเข้านะฮะรับประกันว่างวดต่อๆไปผมจะนำเสนอให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ